สปาเกตตี้เนื้อซอสจ้า คน Vad heter?
สปาเกตตี้เนื้อซอส
Mm. På engelsk?
อันนี้จะทำ
Bolognese
สปาเกตตี้โบโลเนส
ใช่ไหม อืม สปาเกตตี้เนื้อซอสจ้าทุกคนเฮ็ดเองมื้อนี้ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ เนื้อบด
อือฮึ
อีแม่บ่กินเนื้อ แล้วก็จริงๆนะบ่เฮ็ดเนื้อน้ำจ้ะ
อืม
แต่ว่า ต้องเฮ็ดให้นุ่มๆจ้ะ ก็เลยต้องเฮ็ดจ้ะจำเป็นต้องทำอะนะ เพราะว่าได้กินเนื้อเราก็สิฮากนะสิอ้วกนะทุกคน บ่ได้กินเนื้อมาเป็น ยี่สิบปีแล้วจ้ะ ข่อยลืมใส่หัวหอมใหญ่จ้ะทุกคนต้องใส่หัวหอมใหญ่ก่อน ผัดให้เพิ่น สุกจ้ะ ผัดไปกับเนื้อนี่นะ ใส่เกลือ ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นจ้ะโอ้ย แลนหนี แมท วิ่งเยอะหรือเปล่า
ไม่
มันวิ่งออกไปได้ไง ซอสมะเขือเทศนิดหน่อยค่ะ ออริกาโน่จ้ะทุกคน หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว แล้วก็พริกไทยดำ ขนมปังปิ้งจ้ะ
อืม
ขนมปังปิ้งโรยผักชีฝรั่งนิดนึง
ว้าว
ของใครเอาอีกไหม
ไม่ได้
นิดนึง
อ่า
เอาอีกไหม
เอาเอาแบบนี้ อันนี้ของใคร
ของใครก็เลือกเอาลูก
โอเคอันนี้ของผม
<laughs> ผมชอบกินเส้นนะ
ครับต้องกินเยอะ
ไม่ใช่ชอบเส้นด้วย
โอเคกินทุกคน
สปาเกตตี้เนื้อซอสจ้าทุกคน จับนี่จ้ะ
อืมกิน
พอไหม
ครับ ตรงนี้ ว้าว
พอไหม
ครับ
นี่คือ ที่เหลือจ้า
ที่เหลือ
ผักชีฝรั่ง ก็พริกไทยดำ ผักชีฝรั่ง
อืม
ก็ไม่ใส่ชีสเนาะไม่มีใครชอบชีส
ไม่
ใส่
พริกไทยดำ
พริกไทยดำลงไป ออริกาโน่ก็หมดบอกให้ซื้อมาไม่ซื้อ ลืม ไม่ใช่ลืมแต่ว่าไม่ซื้อ
อืม
โอเคจ้าสปาเกตตี้เนื้อซอสวันนี้ของหนุ่มๆจ้า ยกมาครับ ยังเลย โอ้โหน่ากินนะ
อือฮึ อันนี้อันนี้อร่อย
มาเพาะ อือหือน่ากิน
This one for him and one for me.
ง่ายๆเลยจ้ะมือเนี่ย
Yeah.
เล็กเอามาครับลูก
Oh, that one too.
อืมในเฉพาะเนื้อซอส เพราะว่าแม่ไม่กิน
ที่เหลือ
<laughs> แม่ไม่กิน
อืม
อืม
สวัสดีครับทุกคน
Sveriges
สวัสดีครับทุกคน
อันนี้วันอาทิตย์สีแดง
อืม
ครับ
กินเลยกินเลย
กินเลยอันนี้กิน
โอ้โห มาเคียบขอขอให้ทุกคนเบิ่ง
อันนี้กิน
เปิดนี่
สปาเกตตี้คาโบนาร่าไม่ไม่ใช่
<laughs> เหรอ
สปาเกตตี้เนื้อซอส สปาเกตตี้โบโลเนส
ปาเกต เออเพราะว่าอ่า อีแม่บ่ค่อยได้เฮ็ดอันนี้จ้ะเพราะว่าจริงๆมันเป็นเนื้อเนาะจ้ะกะข่อยบ่กินเนื้อนะทุกคนข่อยก็เลยบ่เฮ็ดนะ
อือหือ พอกิน
อืมมื้อนี้เฮ็ดก็ยังเอาผ้าปิดจมูกเพราะว่าบ่แม่นว่าอันนี้เนื้อเด้อจ้ะข่อยเหม็นเนื้อจ้ะเพราะว่าข่อยบ่กินมายี่สิบปีแล้วเนาะ
อืม
นั่นล่ะข่อยก็เหม็นแต่ว่าข่อยก็เฮ็ดให้หนุ่มๆกินได้จังซี่นะจ้ะแต่ข่อยบ่กินโอเค Varsågod
ผมก็ใช้ทุกอย่างแม่พูด
ผมเข้าใจทุกอย่างแม่พูดอ่ะดีแล้วแม่ก็จะไปหาอะไรกินละแม่กินอะไรทีเนี้ย
ครับ อือหือ กินเผ็ดเผ็ด
ฮะ กินเผ็ดๆแม่กินเผ็ดๆละ
กินเผ็ดเผ็ด
นะ
ผมบอกแม่จะกินข้าวกับไข่ไข่ดาว กินกับน้ำจิ้ม
เหรอมีไข่ดาวด้วยเหรอ
อือหือ
อันนี้จ้าอันนี้เป็น อ่า ขนมปังปิ้งจ้ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ
อือหือ
แล้วก็หั่นเอาไปปิ้งเนาะจ้ะนุ่มๆมากจ้ะมันนุ่ม
นุ่มดี
เออมันนุ่ม
แล้วก็ใส่กับเนยใส่เนย
กินไป
อย่างนี้ แม่นี่ใส่สปาเกตตีได้
Just det, du lägger ut.
กินเลย
โอเค ชิมเลยทุกคน
กินเลยกินเลย
Yeah, you wanna try?
อืม
ข่อยบ่ได้ซิมเลย ให้สองลุงซิมตัวเนาะ
เอามา
โอ้แซ่บมาก
แซ่บปะบักเขียบบักหยอง
แซ่บ
ไซบีเรีย
Smörost.
มีใครเอาชีสไหม
มาบอ
บ่เอาครับ
Mer. Mer ost.
ไม่มี
อืม โอ้
ขนมปังปิ้งมา มักมา
อืม
แซ่บ
Mm. Very good, mamma.
อืม กินไป
ใส่สปาเกตตีได้
Alltså det är Alexander style. <laughs>
อือหือ
Kan man alltid testa. Alexander style.
อืม แซ่บ ใช้เนื้อมันแซ่บ
Har du provat förut eller?
Oj.
Ja.
Det är gott.
จริงๆไอ้ มันต้องเป็นเนื้อนั่นแหละอะไร
ครับ
ถึงจะอร่อย
อืม ใช่ ผักชีฝรั่งมันแซ่บ
อืมแม่แอบใส่ผักชีฝรั่งไปหน่อยมันอร่อยดี
อืม
หนุ่มๆก็กินได้ผักชีฝรั่ง
ก็มีสิ
อร่อยด้วย
That was really good.
เล็กบอกให้แม่ทอดไข่ดาวแม่ก็ทอดไข่ดาวกินกับน้ำพริกปลาร้าที่เหลือจ้ะ
เฮ้ย กินเยอะผมจะกินเยอะ
หิวข้าว หิวข้าวสิ
อือฮึ
Kul
อืม เหนื่อยมาก ผมต้องนอนเยอะ
ใช่
อืม
แม่มีปลาอยู่นี่เล็ก
ปลาอะไร
ปลาแซลมอน
หืม
ปลาแซลมอนเมื่อวาน
อืม
อยากสิ
แต่วันนี้อร่อยอยู่แล้ว
นะ
อืมใช่ครับ
ครับ ชิมขนมปังสิแม่
ขนมปัง
อือหือ
แม่แม่
Yeah, it's really, this bread is really good too.
มันนุ่มดี พ่อพ่อพ่อ
ทำอเล็กสไตล์ทุกคน
อือหือ แต่ของอีพอมันแซ่บ ทุกคนดูแม่ ดูแม่ทำกับข้าว
ว้าว
ไข่ดาว น้ำพริกปลาร้าของอีเม <laughs> ทุกคน ปุ่นน้ำพริกก่อนเอ้ย
โอ้ทุกคน ดูมันนุ่มดีดู มันนุ่มดี
กินเลยลูกกินเลยขนมปังน่ะไม่ต้องไว้แม่
ต้องไปให้แม่
ไม่ไม่
ก็ใส่อย่างนี้ อย่างนี้ ดูทุกคน อร่อยดี
แซ่บบ่เขียบ
แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีเด้อนางเล่นเกม โอ้แบบนี้อร่อยนี่แบบนี้
แบบนี้แม่ชอบด้วย
ใช่
วันนี้ไม่รู้จะดูหนังบ่
จะไล่ไปนอนเร็วๆนี่แหละเล็กกินเสร็จเนี่ยไม่ต้องไปนอน นอนกลางวันนอนไม่ได้เลยเพราะว่าไม่เคยนอนกลางวันไง
แม่ก็ไม่ช่วยมีนางดูได้
นะแม่ก็จะไปนอน
We can we can see movie early.
แม่กินแล้วแม่ก็จะไปนอนเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
อันนี้นอนฮั่น
มีไอ้แมทธิวนอนหลับคนเดียว
อือหือ
นอนดีมาก
นอนดีมากใช่ไหม
อืม
นอนดีมากก็ดีแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอโทษ
Thank you.
Yes.
อืมแซ่บดี
วันนี้ทุกคนกินนมแซ่บอีหลี
วันนี้ทุกคนกินอะไร
อืม
บอกสิ
ทุกคนกินอะไรอาหารเย็น
อืมส้มตำ
อร่อยนะ
ก๋วยเตี๋ยว
อืมผัดนั้น
ต้มข่า
ต้มยำ
กัวกลิ้ง
ก๋วยเล็กไม่ใช่ไม่ใช่
อืมเหนื่อย
กะเพรา
ปุ่ม
Spaghetti sauce.
อ๋อ
That we eat a lot.
อือหือ เอาอีกได้ ต้องอีกเยอะแล้ว อันนี้กินสามสิบได้ สามสิบ
มันเค้ก
You eat cake? <laughs> So you have dinner and dessert in the same plate? Okay.
เสร็จเลย
You not finish the food.
Hämta plats också. Plast, plast,
Plast.
Plast.
Mm.
Jag ska ju matlåda.
Hämta inte.
Lugnt över, jag ska matlåda.
What? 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 What?
Whole cow for tomorrow. How much is this? Oh, this is too little. Maybe it's not, was not too little. Yeah. Better take too much than too little. And spaghetti sauce. Yeah. I take all. No mean to say thank you.
ใครไม่ดื่มนม อืม
Det restar.
Huh?
Det restar.
I have to clean up little before dishes. Grov. Clean the worst thing first, then you can start.
อือฮึ กินข้าวเสร็จแล้ว โอเคทุกคน วันนี้พอแค่นี้ครับผมจะไปกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ My name is Somboon Ann Family YouTube Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Bye.